นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะลงพื้นที่ไปดูโครงการระบบผลิตน้ำประปาขนาดใหญ่ ในอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาค่ะซึ่งประสบปัญหาเกี่ยวกับระบบประปาหมู่บ้าน ก่อนหน้านี้ก็มีการอนุมัติงบประมาณดำเนินโครงการผลิตน้ำประปาหมู่บ้านไปแล้วหนึ่งโครงการในพื้นที่หมู่สองนะคะยังเหลืออีกสามโครงการในหมู่หนึ่งหมู่สี่และหมู่สิบสามที่อยู่ระหว่างการดำเนินการของงบประมาณค่ะ ชาวบ้านที่นั่นมีข้อเสนอให้นายกเร่งผลักดันงบประมาณทั้งก่อสร้างระบบผลิตน้ำประปาและพลังงานโซลาร์เซลล์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับคนทั้งสามหมู่บ้านที่รวมๆแล้วมีกันอยู่มากกว่าสามร้อยครัวเรือนค่ะ
ขณะที่นายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมครับเดินทางไปที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารีนะครับติดตามความคืบหน้าโครงการระบบดิจิทัลและเทคโนโลยี เทคโนโลยี Healthlink นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพระหว่างสถานพยาบาลทั่วประเทศครับช่วยให้แพทย์สามารถดูประวัติการรักษาได้ทันทีสะดวกปลอดภัยต่อการรักษา ตอนนี้เนี่ยมีสถานพยาบาลทั้งภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมโครงการกว่าสามร้อยแห่งทั่วประเทศนะครับจังหวัดนครราชสีมาถือว่าเป็นแห่งที่สอง ต่อจากกรุงเทพมหานครครับ
อีกคนที่ลงพื้นที่วันนี้คือนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะตรวจสอบโครงการบ้านมั่นคงชนบทที่บ้านเหนือตำบลปากช่องอำเภอปากช่องและติดตามเรื่องการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยในเขตปฏิรูปที่ดินรูปแบบแปลงรวมซึ่งเป็นโครงการจัดสรรที่ดินให้กับคนที่ไม่มีที่ทำกินได้เข้าไปทำประโยชน์ในที่ดินของรัฐตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือคทช.แต่ไม่ให้กรรมสิทธิ์ค่ะ
ส่วนภาคเอกชนครับเตรียมเสนอโครงการต่างๆให้กับรัฐบาลช่วยผลักดันนะครับโดยเฉพาะโครงการพัฒนาขนาดใหญ่เช่นการของงบสิบห้าล้านบาทเพื่อศึกษาสถานที่โครงการก่อสร้างท่าเรือบกสองแห่งครับต่อมาก็คือโครงการระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอยู่ในกลุ่มสี่จังหวัดก็คือโคราชขอนแก่นอุดรแล้วก็หนองคายที่ได้รับการอนุมัติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับแล้วก็ยังเตรียมเสนอให้มีการเร่งรัดโครงการเมกะโปรเจกต์ที่ยังคงค้างคาอยู่ให้แล้วเสร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการรถไฟทางคู่โครงการรถไฟความเร็วสูงและโครงการถนนมอเตอร์เวย์ครับ เรื่องนี้ชาวบ้านชุมชนประสบสุขซึ่งอยู่ติดกับโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงระยะที่หนึ่งกรุงเทพนครราชสีมาบอกว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้ได้รับผลกระทบจากโครงการก่อสร้างทั้งฝุ่นละอองและก็เสียงรบกวนซึ่งตามกำหนดสัญญาจะสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับ
เจ้าหน้าที่เนาะเขาก็บอกว่าจะทำเฉพาะกลางวัน แต่ว่าทำโอก็ไม่เกินสามทุ่ม แต่ต่อจากนี้ไปอีกไม่เท่าไรก็ทั้งวันทั้งคืนทั้งคืนเลย ลูกบ้านก็ติติงมา ร้องเรียนมาว่านอนไม่ได้เลยประธานนอนไม่ได้เลยไอ้เราก็เลยลองเข้าไปสำรวจดูกลางวันเนาะไปยืนฟังดูเสียงเขาเจาะดิน ทำอะไรแป๊บเดียวเรายังรับไม่ได้เลยแค่เฉพาะกลางวัน แล้วกลางคืนแล้วลูกบ้านเราจะนอนยังไงยังเข้าใจเขาเหรอก็อดทนหน่อยเนาะก็เลยบอกเขาให้กำลังใจเขาค่ะ
สำหรับพรุ่งนี้ค่ะเป็นการประชุมครม.สัญจรครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะมีวาระสำคัญทั้งการส่งเสริมการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจการยกระดับเศรษฐกิจการส่งเสริมพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานค่ะการเชื่อมโยงระหว่างภูมิภาครวมไปถึงการยกระดับขีดความสามารถของภาคการเกษตรภาคการผลิตและภาคอุตสาหกรรมค่ะ